จั่งใดสปอร์ต
โดย
สิเมือบ้านย่าบ่
สบายดีเด้อ โดยตอนนี้กำลังสิเกี่ยมของออกเดินทาง
เมือบ้านย่าเนาะ
เขินกล้องเด้ เราจีกันแต่เช้าเด้
ถ่ายให้อัปเดตให้
ฮะ
เอฟ ซี เบิ่ง
อ๋อโดยโดยมีงบอยู่อัน
เท่าไหร่นะ
สี่สิบสามพันกีบ
สิฮอดไตอยู่บ่เนาะ
ใส่กระถง
ค่าน้ำมันรถก็บ่พอเด้
แม่นบ่
นะ
ค่าน้ำมันรถประมาณเท่าไหร่
เป็นล้านพู้นแหละกลับไปกลับมา
โอ้บ่
หวาย
ไกลแฮงเนาะ
สารวัตรธรรมดาที่ไหนล่ะ
อ้าวเปลี่ยนใจซะบ่พี่น้องไอ้บ่เมื่อซะบ่เนาะ
บ่เมื่อก็บ่เมื่อบ่ <laughs> บ่เมื่อแล้วสิได้ย่าขาไก่ถ่าอยู่พู้น
เปลี่ยนใจก็ได้บ่ ฮะ เปลี่ยนใจก็ได้บ่ โอ้จังซั่นเนาะ
บ่ได้ฆ่าเป็ดฆ่าไก่เนาะ
บ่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 ให้ลำบากเด้อ
เพราะว่าบ่ให้ฆ่าหมูบ่ให้ฆ่างัวเด้เพราะว่าช่วงนี้เขางด
บ่ให้ลำบากเด้อมื้อกินข้าวจ้ำแจ่วบองก็ได้
งดสัตว์สัตว์สี่ขาเนาะเป็นหมูเป็นงัวเขาเจ้างดเนาะ
โดย
ช่วงนี้
ไป
เตรียมแล้วบ่สปอร์ต
โดยเครื่องอยู่เทิง
ไปติซะเขาเจ้าซื้อเครื่องกันบ่
โอเค เดี๋ยวจับกล้องให้บ่รันก่อนเฮ็ดหยังอีกเนาะบัด
ห้องแต่งตัวแล้วห้องเนี่ย
โอ้โหห้องส่วนตัวโอ้ยขออนุญาตเด้อซันเด้อห้องส่วนตัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอาหยังไงเอาหยัง
จีมาตาผ่ามันก่อนนะ
อ๋อ
เวียกก็เต็มหัวอยู่แต่ว่าอะไรน้องไทยไม่ถ่ายคลิปหรอกถ่ายเนาะ
ถ่ายถ่าย
โอ้กลับปาก
ไปเดินทางได้เนาะ
ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปสารวัตร
โดยเห็นหุ่งอยู่บ่อ้าย
เห็นอะไร
<laughs>
ออกตามแสงก็ใส่ไปดีนะกันแสงแดด
แม่นบ่ อ๋อ
บ่แม่นใส่ที่หลอกอะบ่รันแนมเห็นแนมไกลบ่ได้เด้
เป็นหยัง
แต่ปกติมันมีสิมีอันเป็นของบ่รันแต่ว่าบ่รันสิใส่กลางคืนบ่ค่อยใส่กลางเว็นน่ะอายคนอันนี้ก็เหาะออกนอกก็สิได้ปลดออกมันเกิด
แต่นี่ก็ยังอายคนเลยนี่
บ่บ่ได้อายแล้วอ่าเอกสารบ่รัน
โอเคเดี๋ยวให้เพิ่นเกียมเครื่องก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ไป
ให้เอาเครื่องก่อนบัดนี้เอาใส่ทางนอกหรือทางในเนาะฝนบ่ตกบ่มื้อนี้
กันขั้นตอนแรกก็อยากบ่แน่ใจลงตั้งแต่ยอมตกกับมีผล
อ๋อโดยโดย
มีบ่ผ่าผม
ไป ฮะ
มีบ่ผ่าผม
ผ้าปกบ่บ่มีแหละ คือว่ากล้องก็เป็นสีมัวๆเด้อกล้องบ่รันนี่พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์บ่รันเนาะ
แม่หลังยังงอกวะ
โดยแม่นแหละ
เอ้าถ่ายบ่
ถ่ายแหละ <laughs>
สาดพูดหรือว่าสาด
ฮะยังยัง
เอาสาดพูดก่อนเลยสาด
เด้อเด้อ
เปิดเปิดรถเลย
เกียมก่อนพี่น้องเอ้ย เกียมโตเดินทางก่อนเด้อเนาะ ขับรถประมาณ อ่าสองชั่วโมงครึ่งฮอดบ้านแม่นบ่อ้าย
แม่
สองชั่วโมงครึ่งฮอดอ่าเมืองคงเซโดนเนาะ บ้านบ่รันจะบ่ได้เข้าไปฮอดตัวเมือง อ่าสาละวันแต่ว่าอยู่แถวๆเมืองคงเซโดนเนาะ หากจักแม่นบ่แม่นแหละพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เคยเมื่อเนาะเดี๋ยวเมื่อเมื่อเบิ่งนำกันพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งเรือนบ่าวรันเด้อ
<laughs> สรพรยังบ่เคยเมื่อเด้อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกครั้งแรกเนาะ บ่ถามความรู้สึกแหน่บ่นี่ <laughs> ฮะ
ฮะ
บ่ถามความรู้สึกแหน่บ่นี่
เอาถามก็ได้ได้ก็ได้สิ่งบัดอย่างความรู้สึกก็ได้ตื่นเต้นบ่ได้ดีใจได้เศร้าใจ
เออตื่นเต้นอยู่ ตื่นเต้นหน่อยนึง
ไปน้องยากไหม
ไปน้องย่า
ไปยากไหม เอาเลย
<laughs> หลานสาวมื้อเช้านี่ก็กอดแข้งกอดขาทำเป็นท่าคือพี่น้องเอ้ย
ไปเลย บ้านหลานเนาะ
<laughs> สิเมื่อลีแล้วก็คิดฮอดแม่ว่าซั่น
เอาเลยเอาเลย
มาเด้อมาเด้อ มาถ่ายตอนบ่รันออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายยามเช้า
เดี๋ยวมาร้านพวกหมวกมันคือโจรไหล
แม่นถอดเบิดใส่ ทรงโจรแฮง พี่น้องว่าวินหัวเลยสายกล้องไปสายกล้องมาอยู่
ยิงหัวบ่
โดย
โอ้ย
เดี๋ยวเอาเครื่องขึ้นรถก่อนเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
ไปบ่ ไปบ่ ไปบ่
อ่ะน้องเมย่ามาเลย
ไปบ่นี่
น้องเมย่าสบายดีในลูก
มาไปขึ้นรถไปขึ้นรถไหม
มาสบายดีกล้องในลูก
ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่
เอาเอาหลานไปเลย
อ๋อจะไปจะไปขึ้นได้
<laughs>
เอาของขึ้นรถเนาะเอาของขึ้นเนาะ
หลานก็ติดเอาแฮงเนาะ
ไม่อยากติดลูก ไม่อยากติดลูก
โอเคเนาะเดี๋ยวให้อ่า
เอาเอาจะให้ที่หมวกให้
บาลันเพิ่นขนเครื่องขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงเด้อเนาะอยู่ระหว่างเดินทาง ไปเดินทางเดินทางเตรียมของพี่น้องเอ้ยอ้าน้องมิยาเฮ็ดหยังนี่
เดินทางเดินทาง
<laughs> เดินทางเดินทางมื้อนี้น้องมิยาสิไปไสลูก
ไปไป ไป ไปเรื่องเจ้าเนาะ
ไปน้ำเจ้าหันแล้ว โอ้ยเนาะ
ไปใช่ก็ไปใช่
มีเปื้อนนะฮะลูกมีเปื้อนนะฮะ
มีก็ให้มันหลังก่อน
โอ้ยเนาะอ่านั่งก่อนก็ได้สะลูกมีนั่งก่อนเด้อ
ทำได้เลย ก็นั่งเอาไป ล้างห้องน้ำเลย
โดย โดย
ฉีดไม่เอาเลย
เต็มรถแล้วบ่ลั่นอัน อันเสื้อเครือใหญ่เด้สัน
บ่เอาเมื่อดอกบ่เอาเมื่อดอก มันอยากอะไรกัน
เต็มรถเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอาไปยาเอาไปยา
อ้าน้องเมย่าอ้าล้มเลยลูกล้ม
โอ้ยลมลมลม ลมลม
เอาเอาเอา
แม่ แม่
โดยโดยโดย
เขาจะบอก พี่เขาจะบอกเขาจะบอก
น้องเมย่านี่เนาะ โดย
เขาจะบอกเขาบอกว่าเขาบอกว่าอย่าให้ยามานอนน้ำตอนเช้า
โดย อ๋อ
โอ้ยถ่ายร้านนะตอนนี้
แม่นบ่ โอ้จังไดน้อบ่ลัน <laughs> สิไปไสนี่ กลับบ้าน ส่งกลับแล้วพี่น้องเอ้ยส่งกลับแล้วเนาะ ส่งกลับบ้านก่อน
ไปสะพอน
โดยไปพี่น้องตอนนี้ก็สิอ่าออกเดินทางซะก่อนพี่น้องเอ้ยเตรียมเครื่องของขึ้นรถ อ่าแล้วแล้วเนาะ เต็มรถหนึ่ง <laughs> ยังอีกเสื้อเสื้อหนึ่งเอาเมื่อบ่ได้ ไปบ่ลันจังใดก็ถ่ายบรรยากาศตอนเดินทางให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ
โดยโดยโดยไป เครื่องเต็มรถเลยพี่น้อง โอ้ สะพอนเอาเมื่อหลายให้ยาเนาะบ่ร้อนก็บ่อยากได้ดอก คนเดียวเอาเมื่อ ไปขึ้น โอ้ยเนาะกลัวหมื่นนะ
ปิดเลย
กำลังออกเดินทาง ออกจากบ้านสะพอนเนาะ ประมาณห้ากิโลเนาะ ออกจากบ้านสะพอนทางดินแดง ไปสู่ เซโนผ่านเซโนเนาะจะไปต่อ สะพอนเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ออกจากบ้าน บ้านโคกใหญ่ เราจะถ่ายทางให้เบิ่งเนาะ เพื่อหลายๆคนมาได้มาได้แวะ เพื่อหลายๆคนคิดฮอดคิดถึง สาวพรหรือบ่าวรันเนาะ ก็มาเบิ่งได้เนาะ เด้ ทางดินแดงแบบนี้แหละแม่นเนาะเด้อ เป็นบ้านโคกโลด ทางเข้ามาห้ากิโล สิมีป้ายใหญ่เนาะเขียนบอกว่าบ้านโคก บ้านโคกใหญ่มันมีบ้านโคกน้อยโคกใหญ่เนาะ อ่ะพี่น้องนะ เมื่อคืนนี่ฝนตกทางบ่ไงซื่อๆเด้ ฝนบ่ตกก็ตก ทางนี่ก็ง่ายกรุบแล้วแหละ สำกับลิ้น ซ้ำกับคนปูน แปดรถนี่ แม่นแล้วบ่สะบอน แม่นเหรอ
บ่บ่แม่น
เอาแล้ว
เจ้าหาเรื่องเว้าใส่ทางบ้านข้อย
บ่โอ้บ่ลั่นบ่เป็นคนบ่ดีเนาะ
แม่นเป็นคนบ่ดี
คนบ่ดีเนาะเว้า
กำลังสิเมื่อส่งเด้อพี่น้องเอ้ย
อันเจอ
เมื่อส่งให้แม่ย่าก่อน
อืม เนี่ยก็เนาะ
บ่เอาแล้วลูกชายเดี๋ยวนี้เมื่อส่งคืน
โอ้ บ่ไหวแล้วบ่เอาใจยากว่าติ
บ่ไหวแล้ว
ใจเองเนาะ
เอาใจยาก
เครียดไว้สิวะ
เสียดไว้
เอาใจยากอีหลีเนาะ
แม่นเอาใจยาก้
โอ เจ้า เอาใจยากแต่หาเงินเก่งก็เอาแล้วเว้ย <laughs> โอ้โสพรเนี่ย เนาะพิลึกอีหลีเพิ่นนี่ ใจดำได้ อ่ะไปเดินทางต่อ เดี๋ยวเจอกันพี่น้อง ติดตามกันต่อไปอ่าฮอดบ้านย่าแล้วบัดนี้สะพอน ขี่รถเนาะสองชั่วโมงกว่าเนาะ
แม่นสองชั่วโมง
เออนี่ เขาหอมตัวนี้เด้อ
ห้องใด
เขาเฮือนระบาวก่อนเนาะ เอาปิ้งไก่มานี่เขาหอมตัวนี้นี่นี่หอมตัวนี้เออเลยเลยไปละ เขาไปเอาปิ้งไก่ให้ระบาวเนาะระบาวน้าสาว เพิ่นออกมาอยู่นอก แม่น อันนี้ทางเขาเพื่อนระบาวเนาะ เอาปิ้งไก่มาแลกมาสมมาพาสะพรมาสมเนี่ยมาปูยาก่อน ตอนนี้ก็เขาเนาะ ค่อยๆกันเลยเรือนเพิ่นอยู่นี้
ได้
หลังนี่แหละหลังกำแพงนี่ดิ อ่านี่กำแพงนี่แหละอ่า
จอดใส่ไป
อ่ามันอยู่อยู่บ่วะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อยู่อยู่บ่ สงสัยงานดองบ่เป็นหยังไปอัน
ฝากไว้ก็ได้บ่
โดยผากไว้ก็ได้ไปทางหน้าก็ได้ไปทางหน้า ไปทางหน้าก็ได้
เมื่อนี่กลับคืนบ่
กะเอาไปทางหน้าดิ เพราะว่า เส้นนี้มันก็เป็นเส้นของอันนั้น
นี่บ่
โดยเรียนก็ได้ นี่เขาจะมาเอาโอ่งนะเอากับพุ้ยพี่เออ บ่เป็นหยังเด้ละสาวเด้นั่งในเตียงครับ
นี่บ่
เอออันนี้มันของตอนนี้กลับก่อนเนาะตอนแรกมาใหม่เนาะ ไว้เอาปิ้งไก่ให้ละบ่าว เรียบร้อย เครื่องพันหลายนะพี่น้อง ขายปุ้ยขายกระโอง ยังบ่ทันฮอดเฮือนหญ้าเนาะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ ใจเย็นเนาะพี่น้อง อ่ะติดตามรอไปนำกัน เป็นจะได้ละไก่สอนเงินหญ้าเป็นจะได้
เต้นในแนวหนึ่งเพราะว่าบ่เคยมา
สารวันเนาะ อ๋อ
เฮาก็ฮู้ทางแวะได้เลย
อ๋อ ไปไปไปนี่เดี๋ยวทางเบิ่งทางเขาเนาะ ทางเขาบ้านบ่าวบ่าวลั่นเนาะทุกคนสิเป็นอะไร บ้านนอกบ่เลยในเมืองหรือว่าซ่านบ่อ่าลองเบิ่งเนาะ อ่าเป็นทางยางธรรมดาสีดำ เพิ่นทางยางแม่นบ่นี่
โอ้ย
ทางยางทางลงสารวันเด้ ทางนี้อะเนาะทางลงเมืองสารวัน เมืองสารวันแขวงสารวัน ไปเดี๋ยวติดตามกันต่อไป ไปเบิ่งทางเขาเฮือนเนาะทางเขาหมู่บ้านเนาะ เป็นคอนกรีตเนาะ เดี๋ยวถ่ายวัดถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง
ใกล้ฮอดแล้วบ่อ้าย
อ่าไกลฮอดเลยเด้อันนี้วัดเนาะกำแพงเนาะ วัดบ้าน บ้านดินกองเนาะทุกคน
ไปทางใดบัดนี้
ซื้อเลยเนาะซื้อเลยเนาะ ซื้อเลยเนาะ อันนี้แม่น ถือว่ายังบ่ทันเลยว่าเครื่องเอียงเด้บ้านมันอยู่กว้างมันกระแจกกระจายกัน อ่า ก็บ่ฮู้ว่ามาเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปพี่น้อง อันนี้ฮอดได้เนาะฮอดเฮือนบ่าวลั่นเลยเนาะ สะพอนฮอดเฮือนบ่าวลั่นเลยเนาะ เฮือนบ่าวลั่นก็อยู่นอกเนาะทุกคนเนาะ นี่คือเฮือนบ่าวลั่นเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งโอ้สะพอนกำลังไว้รถอยู่เนาะ โอเคจอดหันแหละ จอดหันแหละจอดหันแหละ จอดหันแหละ ลงมาหน่อยแม่
ฮอดแหละ
ฮอดแล้ว คุณไม่เฒ่า
แม่ย่า
เออแม่ย่า แม่ย่าออกมาตอนเนาะเพื่อนก็อยู่นอกไปเนาะ เพื่อนก็ บ้านนอกเฮ็ดจะได้
เขาไปใส่ทำไมอยู่บ้านนอก
อยู่บ้านนอก หันก็เฮือนหลังหนึ่งยังบ่แล้วเนาะสองหลังเฮ็ดสองหลังต่อกัน เดี๋ยวเรามาเบิ่งเฮือนใหม่กันเนาะ
มีเสียงมีเสียง
อันนี้เฮือนบ่าวลั่นได้เฮ็ดนี่ ตอนนี้เฮ็ด สร้างกับน้องสาวเนาะ เฮือนนี่สองหลังอันเดียวกันเนาะแต่ว่าหลังนี้ยังบ่แล้วหลังนี้อาจจะใหญ่ได้พี่น้อง เนาะอันนี้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะขาวๆเดี๋ยวมาเบิ่งข้างในกันโอ้หลานสาววันนี้ เบิ่งกล้องเบิ่งฮะ ตืด เจ้าคือเล่นโทรศัพท์บ่ เจ้าคือเล่นโทรศัพท์จ้าเท่แท้ บ่ เอาได้เรียบร้อยแล้วนี่
ฮะ
ใจมันนึกไม่ได้เรื่องแบบว่าจะบอกบอกไปเราไปนะบอกไปนะ
อืม
บอกมันมัน
จบคลิปเนาะ
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮอดเฮือน
นั่งพักผ่อน
นักพักผ่อนอยู่โอ้ยเนาะ
ขับรถมาสองชั่วโมงครึ่งเลยเนาะ
สองชั่วโมงเนาะแล่นรถมาเนาะ
แม่นสองชั่วโมงครึ่งฮอดที่
เออ
กะก็บ่ใกล้ปานใดแล้วก็บ่ใกล้ <laughs> เลยแม่นพอไปได้
บ่ใกล้บ่ใกล้ พอไปได้เนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวจบคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยเอาไว้
โดย
อ่าคลิปหน้าเนาะเฮาสิถ่ายบรรยากาศรอบๆแถวหมู่บ้านบ่หรือว่า
โดยโดย นี่แหละอยู่เฮือนนี่แหละอยากเฮ็ดเฮือนกะ
โอเค
เออ
โดย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ
โดย
โดยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนแด่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
โดยขีอขอบ